แปงออนสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวน้ำตกขุนกรณ์ซึ่งเป็นน้ำตกที่เดินไกลที่สุดเท่าที่ผมเคยไปเที่ยวมานะครับ ทางเดินเล็กและเปี่ยวพอสมควร ถ้าใครที่จะมาเที่ยว แนะนำให้มากันหลายๆคนนะครับ
อ้าวเปียกแล้วรอบนี้ ฝนตกแล้วนะครับทุกคน วันนี้โชคดีมากเลยมาเจอฝน ฝนตกลงมาฉ่ำเลยนะครับ เปียกเลยนะครับ นี่ครับ จะเป็นผู้ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากหรือเปล่าไม่รู้นะวันนี้ ตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีกประมาณ 400 เมตรนะครับ ไกลมากเลยน้ำตก เดินมากิโลกว่านะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ แต่น่าเสียดายมากเลยวันนี้ฝนมันลง ฝนมันดันตกไปซะก่อนนะครับ เดินต้องระมัดระวังด้วยนะครับนี่ลื่นฝนตก แล้วก็ถนนก็แคบด้วยนะครับ นี่นะครับ ให้ดูทางเดินนะครับ น้ำตกขุนกรณ์นะครับ นี่ถ้าลื่นไถลก็ลงเหวเลยนะครับ นี่นะครับ ระหว่างทางก็สวยงามมากเลยนะครับ มีไม้ไผ่เรียงรายเขียวขจีกันหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาใกล้จะถึงแล้วนะครับ ข้างหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ ขาวๆนี่นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่นะครับทุกคน เรามาถึงแล้วนะครับ น้ำตกขุนกรณ์โอ้โห สูงมากเลยนะครับโหน่ากลัวมากเลย นี่นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกแล้วนะครับ นี่ข้างหลังนี้เลยนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โห เดินต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ลื่นมากเลยฝนตก คนลองฟังเสียงน้ำดูนะครับ น้ำตกลงมาแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้เราจะไม่ลงไปข้างล่างนี้นะครับ เพราะว่าไอ้น้ำมันแรงมากเลยนะครับ กลัวเดี๋ยวเปียกนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายนะครับ ไม่งั้นถ้าอยู่ข้างล่างนี่ถ่ายรูปนี่จะสวยมากเลย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็กลับแล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายน้ำตกขุนกรณ์แล้วนะครับ เดินกลับอีกประมาณโลกว่าๆ นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เห็ดหูหนูนะครับ อันนี้เห็ดอะไร กินนี่กินได้อยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่า กินได้แต่ไม่รู้ว่าเป็นพิษหรือ